สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขอใส่ใจนะครับกับผมซีโจอมรภพครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่ถือว่าหนังของเขานะครับประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับกับ โฟร์ Kings หนึ่งและสองนะครับยินดีต้อนรับพี่พุฒิ-พุฒิพงษ์ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ครับ
พี่พุฒิผมอยากรู้นิดนึงว่าเอ่อทำไมพี่พุฒิถึง เอ่อชอบทำหนังแนวแบบว่าชายแท้อะไรอย่างเงี้ยหนังเด็กช่างอะไรอย่างเงี้ยครับจุดเริ่มต้นมายังไงครับ
จุดเริ่มต้นคือ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความชอบหรือเปล่าแต่ตั้งแต่ผมเรียน มัธยม ยันปวชผมก็เรียนแต่โรงเรียนชายล้วนเลยครับ
อืม
ยันเข้ามหาลัยก็มักจะ ผมไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงครับ
อืม
จะมีแต่กลุ่มเพื่อนผู้ชายครับ
รู้ว่าพี่พุฒิก็ไม่ได้เรียนทางภาพยนตร์มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้เรียนฟิล์มเลยครับครับ
เรียนอะไรมาครับ
เรียนจบปวช ไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อจิตวิทยาสวนดุสิตครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วจุดเริ่มต้นที่มาเป็นผู้กำกับอะครับมันมายังไง
เริ่มตอนที่ช่วงฝึกงานมหาลัยครับกำลังหาที่ฝึกงานแล้วก็ไปเจอพี่คนหนึ่งชื่อพี่ตั้มครับที่ที่สยามสแควร์นะครับเซ็นเตอร์พอยต์ครับเมื่อก่อนเรียกเซ็นเตอร์พอยต์ก็ไปไปเจอแล้วก็ตอนนั้นผมก็ยังห้าวๆอยู่ก็ไล่เช็คคนในงานว่าพี่ทำงานอะไรเพราะเราเราใกล้จะจบแล้วด้วยครับพี่ต้องต้องต้องหาที่ที่จะทำงานด้วยฝึกงานด้วยก็พอพี่เขาบอกว่าเขาทำงานกองถ่ายอยู่กับพี่ต้อมยุทธเลิศเงี้ยครับ
อืม ครับ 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 อืม
เราก็แบบพี่ผมขอไปฝึกงานด้วยเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยอยู่กันมายาวเลยครับพี่ตั้งแต่ฝึกงานไล่มาจนถึงถึงถึงปัจจุบันครับก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วตำแหน่งแรกในกองถ่ายครับเราเป็นอะไร
ตอนไปฝึกงานตำแหน่งแรกคือกั้นรถเลยครับพี่ ครับ กั้นรถคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้กั้นรถก็คือแบบไม่ให้รถ
อืมไม่ให้รถเข้าฉาก
ผ่านใช่ครับผ่านมาเพื่อเสียงเข้าอย่างงู้นอย่างนี้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับหรือบางทีถ้ามีเสียง เล็ดลอดออกมาจากบ้านหลังไหนผมก็ต้องเป็นคนไปคอยไปบอกพี่ครับของเงียบหน่อยครับอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
เป็นไปบอกเขา ครับ แล้วขั้นต่อมาครับ
ขั้นตอนผมมากั้นรถอยู่สักพักหนึ่งน่าจะมีประมาณ ปีสองปีเลยครับ
อืม
แล้วก็เลื่อนมาทำ slate report ครับ
ครับ
ก็คือจด report แล้วก็ตี slate ด้วยครับ
อืม
ครับอันนั้นก็เริ่มใกล้สายงานผู้ช่วยและเริ่มอยู่หน้าเซตมากขึ้นครับ แล้วก็พอ slate report เสร็จก็มา continue ครับ continue เสร็จก็มาผู้ช่วยสามผู้ช่วยสองแล้วก็ มาได้กำกับเลยครับ
อืม
ครับ
แล้วจุดที่เราแบบ กล้าไปเดินบอกพี่เขาว่าแบบเฮ้ยเราอยากมาทำงานกองถ่ายมันคืออะไรครับ
ตอนตอนตอนนั้นใช่ไหมครับที่ขอ
ใช่ครับใช่
ตอนนั้นนะครับ อันตรงๆเลยครับตอนนั้นคือไม่ ไม่มีที่ไปครับ
อ่า
เราก็ต้องหาที่ฝึกงานแค่นั้นเองครับครับแล้วก็ไม่อยากตามรอยเพื่อนแบบเพื่อนเขาจะไปแบบคือผมมาจบจิตวิทยาเรียนจิตวิทยามาเพื่อนก็จะไปแบบ
อ่า ครับ
ไป อ่าหน่วยงานราชการบ้างอ่า
อืม
ไปอยู่ทางฝ่ายบุคคลบริษัทต่างๆแต่ผมแบบ ไม่อยากไปตรงนั้นผมผมเบื่อครับไม่อยากไม่อยากจะอยู่ตามเพื่อนเงี้ยก็เลยแบบอยากจะลองฉีกดูเงี้ยครับแล้วเห็นว่าตอนนั้นพี่ต้อมยุทธเลิศกำลังพีคด้วยเงี้ยครับ
อืม อืมฮึ
ก็ยิ่งชอบเป็นทุนเดิมก็เลยอยากไปอยู่ครับ
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับไม่ได้ไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีอะไรแบบแค่แค่อยากจะไปแบบไม่เหมือนเพื่อนไม่ซ้ำทางเพื่อนแค่นั้นเองครับ
อ่าแล้วเรามีความกดดันหรือกังวลไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนสายไม่ได้เรียนสายนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ครับตอนแรกครูครูอาจารย์เขาก็ถามบอกว่า เราเรียนจิตวิทยามาเราจะไปฝึกงานกองถ่ายได้ยังไงครับผมบอกโอ้ยสำคัญมากเลยกับการกันรถไงครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีวาทศิลป์ในการกันรถดีๆเราอาจจะโดนคนที่หงุดหงิดทิ่มเอาก็ได้เงี้ยครับ
อ่าต้องมีวิธีพูด อ่าครับ
ครับก็ผมก็ผมก็ โม้ครูไปโม้อาจารย์ไปเรื่อยครับว่ามันเกี่ยวกับโยงให้เกี่ยวกับจิตวิทยาให้ได้เงี้ยครับจน
ครับ
อาจารย์เขาก็รู้แหละครับว่ามันไม่เกี่ยวกันแต่เขาก็คง ขี้เกียจพูดกับผมก็อ่ะไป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 ฝึกเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
พอไปฝึกจนเราได้เป็นผู้กำกับแล้วอ่ะ
ครับ
อืมหนังเรื่องแรกก็คือ Four Kings ได้ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
พี่แบบ เตรียมตัวกับมันยังไง work กับมันยังไงครับ
ตอนหมายถึงตอนที่ได้ทำจริงๆจังๆนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อเตรียมตัวเหรอครับพี่คือ ถ้าเอาเรื่องเตรียมตัวผม จะบอกว่าไม่ได้เตรียมมันก็ดูกันอะไรอยู่แต่ผมผมจะบอกว่าไม่ได้เตรียมจริงๆครับพี่เพราะว่า ผม ไม่เคยทำอาชีพอื่นอยู่แล้วแล้วก็ทีมงานของผมมันเป็นทีมงานที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เขาเห็นผมตั้งแต่ยังเด็กนะครับ
อืมตั้งแต่ยังฝึกงานอะเนาะ
ใช่ครับคืออยู่ด้วยกันมานานคือ เราอยู่ด้วยกันจนจนแทบจะ รู้แล้วว่ากลิ่นเป็นยังไงเงี้ยครับกลิ่นแต่ละคนเป็นไงไม่ไม่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็คือเตรียมอยู่อย่างเดียวครับเตรียม
ครับ
เตรียมเตรียมว่าเรา จะรับมือยังไงกับงบประมาณที่เรามีอยู่เท่านี้แล้วจะต้องทำให้มันสำเร็จครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนเรื่องการเตรียมงานอื่นไม่ไม่มีแล้วครับมันรู้มือกันอยู่แล้วเงี้ยครับครับ
อืม รู้ว่าว่าว่ากว่าจะมาได้ทำก็ยากเพราะว่า
ครับ
เหมือนไปเสนอที่ไหนใช่ไหมเขาก็แบบว่าเหมือนยังไม่ได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยพี่พี่คิดว่ายังไงครับ
ครับ ครับ ถ้าในมุมผม
เหมือนมันไม่ใช่ target ของเขาตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผมผมเข้าใจเลยครับเพราะว่าถ้าถ้าได้ทำตอนนั้นก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่านี้ก็ได้เงี้ยคือคือผมเข้าใจทางสตูดิโอทุกที่เลยครับการจะไปเอาเงินทุนเข้ามาสามสิบอย่างเงี้ยครับ
ตลาด อืม อืม
สามสิบล้านมันก็ยากแล้วผมก็ไม่เคยมีชื่อไม่ไม่เคยผมไม่เคยแม้กระทั่งทำโฆษณา เอ็มวีหนังสั้นไม่ไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีจะเป็นใช่ครับจะมาขอมันก็ยากแล้วก็ยิ่งเป็นหนังที่มัน
อืม มาถึงก็หนังใหญ่เลย
มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ทำเงินด้วยเงี้ยก็ก็เข้าใจทางทางพี่ๆเขาหมดเลยครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ครับ
ทำไมถึงทำหนังเกี่ยวกับเด็กช่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรา relate ด้วยใช่ไหมเราเกี่ยวข้อง
ด้วยด้วยครับด้วยครับแล้วก็ แต่ก่อนที่จะมารี relate ได้ครับคือผมอะก๊อปปี้มาจากพี่ต้อมยุทธเลิศเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนแรกผมอะไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรด้วยซ้ำเนี่ยครับคือคือ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้มีความคิดอยากจะทำหนังด้วยครับคือไม่ไม่ได้มีความฝันเหมือนกับว่าหลายๆคนแบบผู้พี่ผู้กำกับว่าอยากมีความฝันอยากทำหนังผมผมไม่ได้คนที่มีความฝันอะไรเลยเกี่ยวกับอยากจะเป็นผู้กำกับผมแค่
อือฮึ
พี่ต้อมเขาบอกว่า อยู่มาสักพักแล้วไม่อยากทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างเหรออย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็ยังคิดไม่ออกหรอกครับพี่คิดว่าเขาจะไล่ผมออกอย่างเดียว จนเขาบอกว่าเอ้ยไม่อยากทำหนังของตัวเองเหรอผม
<chuckles>
ก็ยังไม่ได้คิดอยากทำหนังนะครับเขาบอกว่าอายุขนาดนี้เราต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองเนี่ยครับก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรจนแกก็ไกด์มาตลอดนะครับแกแทบจะจับมือผมเขียนเลยครับ
อือฮึ
ก็เรารู้ว่าลูกพี่เราก็ช่างศิลป์ก็อยากทำหนังเกี่ยวกับช่างศิลป์ผมก็อาช่างกลก็ทำหนังช่างกลแม่งเลยเงี้ยประมาณเนี้ยครับครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
แล้ว มันก็จะมีกระแสที่บอกว่าเออเป็นหนังที่ ส่งเสริมให้แสดงความรุนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่คิดยังไงกับจุดนี้ครับ
ครับ มันแล้วแต่มุมมองอะครับผมมันไปห้ามไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติเขาคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ถ้าคิดในมุมในทางกลับกันมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวที่เขาจะคิดอย่างนั้นเพราะว่า
อือฮึ
อ๋อต่อให้ไม่มีหนังเรื่องนี้ครับมันก็ตีกันอยู่แล้วผมยังไม่ เมื่อสิบปีที่แล้วหนังไม่ได้สร้างมันก็ตีกันครับหรือต่อให้ ย้อนกลับไปมันไม่มีหนังเกี่ยวกับนี้มันก็ตีกันอย่างเงี้ยครับคือมันมันผมว่ามันมันมันแค่หา
อืม
คนรับผิดว่าเป็นสิ่งที่
อืม
ปลุกเร้าเด็กมากกว่าแต่เขาไม่เคยมองต้นต้นเหตุจริงๆว่ามันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากความคะนองของช่วงวัยมากกว่าอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ ครับ รู้มาว่าในในบทก็มีเอ่อที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อ๋ออย่างภาคหนึ่งอ่ะเกี่ยวข้อง กับผมเยอะครับ อ๋อ ไอ้ที่ที่หนีออกจากบ้านไปนอนบ้านเพื่อนก็ตัวผมเงี้ยครับอ่าที่โดนยิงเสียชีวิตในร้านหมูจุ่มนั้นก็เรื่องราวของพวกเพื่อนผมเงี้ยครับประมาณนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับครับก็คือ
อืม ครับ
สำหรับผมก็คือเอาเรื่องที่เราเคยเจอมาเขียนอยู่ในหนังประมาณเนี้ยครับมันก็จะแทบจะเป็นเรื่องราวของตัวเองประมาณหนึ่งเลยครับ
อือฮึ อืมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของของเรื่องครับ
แปดสิบเก้าสิบได้เลยครับครับ
โห ครับแล้วอย่างเราทำหนังแนวเนี้ยเรามีอิสระในการทำไหมในการนำเสนอไหมครับ
สำหรับในมุมในมุมค่ายครับผมมาโชคดีมากๆครับว่าผมได้รับอิสระจากจากเนรมิตมากอันนี้ต้องยกเครดิตให้ทางเนรมิตคือ
อือฮึ
คือผม ไม่ต้องกังวลในการถ่ายว่าเขาจะต้องมาบีบว่า ต้อง ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะหรือแม้กระทั่งเราถ่ายเสร็จปุ๊บอ่ะเอาฟุตเข้ามาดูต้องตัดอย่างนี้ไม่มีที่ที่เนี่ยไม่เคยมีอย่างนี้กับผมเลยสามเรื่องไม่เคยมีแต่อิสระในการสื่อสารกับคน
อือฮึ อือฮึ
หมายถึง <laughs> หมายถึงยังไงครับพี่ หมายถึงอ่าเรื่องเกี่ยวกับ การ กองเซ็นเซอร์แหละ <laughs> ก็อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ค่อยได้รับอิสระ
อือฮึ อา
แต่ก็อิสระมากขึ้นนะครับพี่คือคือบ้านเราอ่ะเหมือนที่พี่เมื่อกี้พี่ถามว่า จะเจอคำคำพูดว่าทำให้ยุยงปลุกปั่นหรืออะไรเงี้ยครับมันจะเจออย่างเงี้ยครับแต่แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันนะครับประเทศที่เขาผมใช้คำว่าที่เขา
อือฮึ ครับ
พัฒนาแล้วทางด้านงานศิลปะครับ
อืม ครับ
โอ้หนังเขามีแบบเยอะมากหลากหลายแนวเงี้ยทำไมเขาทำได้เงี้ยครับ
อืม อือฮึ
ทางทางที่บ้านเขาอ่ะผมพูดเลยว่าอเมริกาเงี้ยก็ยังมีการตีกันอยู่ในระหว่างแก๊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 ง
อืม
แก๊ง Red แก๊ง Blue เงี้ยครับก็ยังตีกันอยู่เงี้ยครับซึ่ง
ครับ
มันก็มีกันมาอยู่ยาวนานผมไม่รู้ว่าสองแก๊งนี้เขาดูหนังเรื่องไหนเขาถึงตีกันเงี้ยครับคือคือบ้านเราอ่ะชอบชอบหาจุดผิดอย่างเงี้ยแหละครับมันเลยผมเลยรู้สึกว่า
<chuckles> ครับ ๆ ครับ
อิสระของของทั้งผมและคนทำหนังมันไปไกลไม่ได้เพราะว่ามันมันอยู่ตรงเนี้ยครับ
อืมครับ
ครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคนทั้งพี่ๆทั้งน้องๆทั้งรุ่นผมอยากจะเล่าอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันก็ถูกจำกัดอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วพี่รู้จักคนนี้ไหมครับ โจนาส
อ๋อผมเองครับครับ
<chuckles> มันมายังไงครับ ชื่อนี้
อ่าตอนตอนคือตอนเรียนช่างอะครับมันต้องมีฉายากันเนี่ยครับครับแล้วก็ตอนตอนตอนผมตอนนั้นหน้าเหมือนฝรั่งแล้วก็พี่โจนัสแอนเดอร์สันเป็นนักร้องลูกทุ่งอยู่ที่ครับเขากำลังดังก็เลยเพื่อนก็เลยเรียกล้อว่าโจนัส
อา อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ
อย่างเราก็มาถึงผลงานล่าสุดเนาะ วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ครับ จุดเริ่มต้นในการทำหนังเรื่องนี้มันมายังไงครับ
ครับ จุดเริ่มต้นคือแรกเริ่มเดินเดิมทีอะครับมันชื่อโปรเจกต์บ้านเมตตาครับซึ่งโปรเจกต์บ้านเมตตามันมัน ตอนผมต้องย้อนกลับไปแบบนานมากเลยครับตอนผมเล่ขาย
ครับ
โฟร์ Kings ภาคหนึ่งครับพอพอพอเรารู้แล้วไม่ผ่านเงี้ยครับหมายถึงว่าไม่ผ่านเข้าทุกที่ก็ไม่ผ่านเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
อ่าด้วยความที่เราอยากจะต้องทำหนังเราก็ต้องหาเสนอโปรเจกต์อื่นเงี้ยครับเพื่อแบบอ่ะโปรเจกต์นี้ไม่ผ่านเราเผื่อโปรเจกต์นี้มันผ่านเงี้ยก็เลยเขียนโปรเจกต์บ้านเมตตาขึ้นมาเขียนไปเสนอในทุนในยุคนั้นซึ่งมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีเพราะเขาบอกว่ามันหนักกว่า
ครับ อืม อือฮึ
โฟร์ Kings อีกเนี่ยครับ
<chuckles> ครับ
ครับมันมันมาจากเรื่องราวที่ผมมันจะมีทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนที่เข้าและออก
อืม
มาจากข้างในครับแล้วก็ผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนคือเปลี่ยนแปลงในทางบวกบ้างทางลบบ้างเนี่ยครับก็เลยอยากจะเล่าเพื่อเป็นแบบให้คนได้ดูเป็นอุทาหรณ์ได้ได้ได้รู้ว่าข้างในมันโหดร้ายแค่ไหนเงี้ยครับ
อือฮึๆ อือฮึ ครับ
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็น สองห้าสี่สี่ ครับ
สองห้าสี่สี่เป็นปีที่ผมเรียนอยู่ปวชปีสองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อให้ให้รู้ได้ว่ามันคือเรื่องราวในอดีตครับปัจจุบันไม่มีแล้วปัจจุบันดีมากครับ
อา
ครับ
<chuckles> ครับ
ครับ
แล้วอย่างเนี่ยเราทำเรื่องเนี้ยเรา รีเซิร์ช เพิ่มหรือยังไงบ้างครับ
อ๋อเริ่ม research จริงๆอ่ะเริ่ม research มาตั้งแต่ตอนเริ่มเขียนบทแล้วครับพี่แต่พอคราวนี้พอพอบท มันถูกผ่านอนุมัติหมายถึงว่าเนรมิตซื้อและที่จะทำเงี้ยครับก็ต้องพานักแสดงอ่ะไป
อือฮึๆ
research ข้อมูลกับทางพี่ๆที่เรารู้จัก เพื่อให้เขาได้อินแล้วก็ได้
อืม
ได้ ได้ character ได้อะไรหลาย ๆ อย่างอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ แล้วสิ่งที่ยากที่สุดในการทำเรื่องนี้ครับมันมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ยากที่สุดของผมอะครับคือคือเรื่อง location แหละครับ คือลุ้นเรื่อง location กว่าจะได้มันยากมากครับ
อืมใช้สถานที่จริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อครับ
คือมาได้เอาน่าจะเป็นแบบเกือบวินาทีสุดท้ายแล้วครับ
อือฮึ
คือไม่มีที่ไหนให้จนจนมามามาที่เพชรบุรีครับ ทางทางผบเพชรบุรี
อือฮึอือ
ท่านใจดีให้อนุมัติให้ใช้อย่างเงี้ย ก็มีเวลาเซตแค่สามอาทิตย์สองถึงสามอาทิตย์นะครับกับจากคุกร้างที่มันมันเหมือนเป็นป่าละเมาะ
อ๋อเป็นคุกร้างเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ต้องเซตกลับมาให้ให้เหมือนแบบเป็นสภาพปัจจุบัน
อืม
ครับ
แล้วอย่างเรื่องนี้ครับมียังมีอิสระหรือว่าอะไรอยู่ไหมในการทำ ในการนำเสนอ
กับกับค่ายหรือว่ากับกับ
เอ่อกับค่ายก็ได้แล้วกับข้างนอกก็ได้ครับ
กับค่ายอะครับ มีอิสระเสมอเลยครับไม่ว่าจะเรื่องสามมีอิสระแบบค่ายไม่ไม่เคยแบบ
อือฮึ อืม
มาบอกผมว่าต้องต้องหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยค่ายให้อิสระแบบเต็มที่แต่ ถามว่ากับรอบข้างอ่ะก็ดีขึ้นครับดีขึ้นกว่า โฟร์ Kings สอง เยอะเงี้ยครับแต่มันก็จะมีคือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่คำว่าแบบไอ้นี่มากกว่าแต่ผมว่าการจ้องที่จะจับผิดก็ยังมีอยู่ในในพวกคอมเมนต์ต่างๆว่าทำแบบ
อือฮึ อืม
อยากให้ มองดูเท่อยากจะแบบอะไรเงี้ยอยากให้ทำให้คนเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเหรอหรือเงี้ยแต่ผมผมมีคำตอบให้ตัวเองเสมอเลยครับว่าถ้าถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากเข้าไปติดคุกผมว่าราชทัณฑ์ยินดีต้อนรับเสมอเลยครับ
อือฮึอือฮึ อือฮึ ครับ
มีพื้นที่ว่างเสมอครับ
อย่างอย่างคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยพี่พี่รับมือยังไง
ผมอ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะครับพี่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับคือแต่ตอนตอนโฟหนึ่งโฟสองครับผมอ่าน อ่านทุกคอมเมนต์เพื่อเอามาปรับปรุงพัฒนาว่าให้มันดียังไงแต่แต่สำหรับสำหรับวัยหนุ่มอ่ะคือหนังหนังเรามันยังไม่ได้เข้าเลยครับและคอมเมนต์ที่ที่คอมเมนต์อ่ะผมมองว่าเพอร์เจอร์มากกว่าครับเพอร์เจอร์ที่แบบเรามาตัดสินแล้วว่า
อืม อือฮึ อืม
เอ้ยทำให้คนแบบ อยากเข้าไปติดทำให้พวกนี้ดูดีดูเท่อย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
แต่ในใจผมคิดว่าหนึ่งเพอร์เจอร์สองก็คือแบบอยากเข้าเข้าไปเลยอย่างเงี้ยใครดูแล้วอยากเข้าเนี่ยผมผมผมเดี๋ยวผมต่อสายโทรบอกพี่แล้วแบบพี่รับเขาเข้าไปอยู่หน่อยเงี้ยครับมีทัวร์ไหม
<chuckles> อะฮะ <chuckles>
มีทัวร์เข้าราชทัณฑ์สักสามวันไหมเงี้ยครับเดี๋ยวผมมีแพ็กเกจให้ครับ
<chuckles> โอเคครับแล้วอย่างนักแสดงเนี่ยครับ
ครับ
ในในในที่เราเลือกมาเป็นยังไงบ้างครับ
นักแสดงอะครับคือด้วยความที่แบบ สนิทกันตั้งแต่ ผมมาใช้นักแสดงเซตเดิมครับตั้งแต่โฟหนึ่ง
อือฮึ
โฟสองครับ อ๋อก็เลยเป็นความง่ายแล้วก็โชคดีสำหรับผมที่ไม่ต้อง บีอ๋อไม่ต้องทำการบ้านไม่ต้องบีบอะไรเยอะมากคือมันเหมือนกับอยู่ด้วยกันแบบสนิทกันแล้วครับเหมือนเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ ครับ
ครับ
ผมเห็นใน teaser เนาะมันก็จะมีประโยคที่เป็นชายแท้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรนะ อ่าจะเอา <chuckles> เหล็กหรือจะเอาเอ็นอะไรเงี้ยพี่พี่ไป
อ๋อ
research ยังไงพี่แบบ
มันเป็นคำพูดจริงๆข้างในนั้นเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
เราไปถามเขาหรือว่าอะไรฮะให้เขาเล่าให้ฟังเหรอ
มันมันเป็นคำพูดที่แบบเหมือนได้ยินกันตั้งแต่เด็กๆครับใช่ครับมันจะแบบจะเอาเหล็กหรือจะเอาเอ็นเงี้ยครับมันก็เหมือนกับ
อ๋อ
เรารู้กันอยู่แล้วครับแล้วก็พี่เขาก็มีเล่ากันมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อ่าน้องๆนักแสดงอาจจะไม่รู้เงี้ยครับก็ก็ต้องฟังพวกพี่ๆเขาเล่าเงี้ยครับแต่แต่ตัวผมอ่ะผมผมรู้อยู่แล้วเงี้ยครับครับประมาณนั้นครับ
อืมฮึอืมฮึ ครับ แล้วเราจะเห็นอะไรบ้างครับในวัยหนุ่ม
อ๋อ เห็นเห็นชีวิตการเอาตัวรอดของโลกหลังกำแพงครับว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างเขาใช้ชีวิตอยู่แบบไหนเขาลำบากแค่ไหน
อือฮึ อือฮึ
ความสุขสบายที่เรามีอยู่ข้างนอกมันไม่มีอยู่ข้างในเงี้ยครับแล้ว
อือฮึ
สิ่งที่เราบ่นกับโลกข้างนอกว่าเรา เราเหนื่อยเราทรมานแต่โลกข้างในมันยิ่งกว่าโลกข้างนอกเยอะเงี้ยครับจะเจออยู่ในหนังเรื่องนี้หมดเลยครับ
อืม ครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับคนดูเนาะ
ใช่ครับครับ
ครับ แล้วพี่คิดยังไงครับกับ วงการอุตสาหกรรมหนังไทยในตอนนี้บ้าง
สำหรับผมตอนนี้คิดว่าดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้ผมว่ากำลังช่วงช่วงที่ขาขึ้นมากๆแต่ก็อยากให้รักษามาตรฐานนี้ไว้แบบตลอดเงี้ยครับ
ครับ แล้วพี่คิดว่าส่วนไหนบ้างที่มี ในการผลักดันหนังไทยครับ นอกจากคนดูแล้วอะไรเงี้ย
ส่วนไหนล่ะครับ ส่วนมากผมก็เห็นส่วนคนในวงการเราผลักดันกันเอง
<laughs>
อันนี้ผมอาจจะตอบไม่ไม่โดนใจครับแต่ก็จริงๆนะพี่
อืม ไม่เป็นไรครับได้เลย
คือ คือเอาจริงอ่ะพี่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเราอะครับพี่ผมผมไม่ได้อวยกันเองแต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยคนทำงานอะเราเก่งกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทีม production ทุกทีมซัพพลายเออร์แบบ
ครับ อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างเรา เราเราช่วยกันเต็มที่แล้วเราก็ดูแลซึ่งกันและกันเองแต่
ครับ
ผมว่า เอาจริงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอ่ะไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ อับ
ที่ไหนเลยเนาะ
ไม่แพ้เกาหลีด้วยซ้ำเงี้ยไม่แพ้ญี่ปุ่นด้วยซ้ำแบบอาจจะเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำในบางมุมเงี้ยครับ
อือฮึอืม อือฮึครับ
แต่เราแค่ขาดคนเข้าใจ
อืม
จากภาครัฐแค่นั้นเองเงี้ยครับ
อือฮึ
ครับประมาณนั้น
ครับ แล้วพี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดใจให้กับหนังแนวนี้ไหมอะไรเงี้ย
สำหรับผมว่าผม ถ้าไม่เปิดใจกับหนังแนวนี้ผมผมอะ เปลี่ยนใจเขาไม่ได้นะพี่
อือฮึ
ผมไม่ว่ากันถ้าเขาไม่เปิดใจไงครับแต่แต่ผมก็อยากให้รู้ว่า เอ่อภาพยนตร์มันก็คือภาพยนตร์นะครับอ่าพี่พี่ที่ไม่ชอบหนังแนวเนี้ยเขาอาจจะชอบหนังรักที่เป็นแนวอื่นก็ได้ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ชอบหนังรักเหมือนกันเงี้ยครับคือผมก็รู้สึกว่าหนังรักที่ทำมาจุดมุ่งหมายของคนทำหนังรักก็คืออยากทำให้คน
ครับ อือฮึ อือฮึ
รักกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ให้คนรู้สึกว่า อ่าเห็นคุณค่าของความรักแต่ผมก็เห็นทุกวันนี้ก็ยังเลิกกันอยู่
ครับอือฮึ
ปกติทั่วไปอย่างเงี้ยแต่ ไม่เป็นไรพี่ไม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 ่ชอบหนังแนวนี้ไม่เป็นไรแต่ผมขออย่างเดียวอย่าอย่ามาด่า
ครับ อืม
อย่ามาตัดสินอย่ามาด่าซึ่งกันและกันโดยที่ยังไม่ได้ดูหนังผมเนี่ยครับอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยผิดครับ
ครับ ครับ
ครับ
ในฐานะที่พี่ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับเนาะที่ประสบความสำเร็จในเอ่อหนังที่ทำมานะครับ
ครับ
พี่ มีความฝันอะไรไหมในอนาคตที่อยากจะเห็นหนังของเราหรือหนังไทยเนี่ยเป็นยังไง ในอนาคต
ผมอะอยากเห็นอยากเห็นหนังไทย ผมโตมาในยุค ยุคที่ หนังไทยอะเฟื่องฟูมากๆคือ
ครับ
ตอนสมัยผมเด็กๆอะผมเห็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์
อือฮึ
อ่าพี่เอ็มสุรศักดิ์คือพี่ตะหรือใครหลายๆคนแบบช่วงที่หนังไทยแบบพีคมากแต่ในขณะเดียวกันคือเกาหลีเขายังไม่ได้บูมแบบนี้เลยครับ
อือฮึอือฮึ
คือเกาหลียัง ยัง
เมื่อก่อนเหมือนเราจะบูมกว่าด้วยเนาะ
ใช่ครับเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะจะมีฮ่องกง
อ่า
ฮ่องกง จีนครับไทยครับญี่ปุ่นครับอยู่เงี้ยเกาหลียังไม่ค่อยนี่แต่
จีน อือฮึ
ผมมาอยากเห็นในในทางกลับกันคืออยากเห็นหนังไทยอะครับกลับมา แข็งแรงเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยครับคือ
ครับ
คือเกาหลีที่เขาโตขึ้นมาทุกวันนี้ได้เพราะว่าเขามีคนเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเต็มที่แต่แต่ไม่เป็นไรคนที่เข้าใจและสนับสนุนอะผมว่าคนในวงการเราช่วยกันได้แต่ขออย่างเดียวแค่แค่เข้าใจเขาให้มากขึ้นเงี้ยว่าเขาต้องการอะไรเงี้ยอย่าไป
อือฮึ อือฮึ
อย่าไปแบบ ห้ามนู่นห้ามนี่เขามากเงี้ยผมว่า ผมเชื่อว่าหนังไทยอะครับมันมันมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งที่ที่จะทำให้ต่างชาติเขารู้ว่าบ้านเรามีดีโดยภาพยนตร์ไทยเงี้ยครับแล้วผมก็เชื่อว่าคนดูคนทำอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอ่ะรักรัก
ครับ อืม ครับ
รักในงานของตัวเองมากเงี้ยครับแล้วก็ ทุกคนมีความฝันหมดอะอยากอยากจะพาหนังให้ไปไกลที่สุดเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ขออย่างเดียวเลยครับขอแค่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นคนดูไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆขอให้เข้าใจคนทำหนังแล้วก็เข้าใจภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับครับ
ครับ ครับ ครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่ฝากหนังวัยหนุ่มอีกรอบหนึ่งครับ
ครับก็ ขอฝากภาพยนตร์วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังกล้าๆกลัวๆแล้วก็ ไม่เปิดใจผมผมไม่สามารถเปลี่ยนใจใครได้แต่ผมเชื่อว่าคำว่าคุกอะครับเราเคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าข้างในนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ดูหนังเรื่องนี้ครับก็ ออกมาก็จะคิดนะครับถึงสิ่งที่กำลังจะทำว่าถ้าเราผิดพลาดเพียงแต่ชั่ววินาทีเดียวเราเราอาจเข้าไปอยู่ข้างในก็ได้ครับขอฝากวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ด้วยครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ครับ
คร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณพี่พุฒิมากเลยนะครับที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับก็ฝากรายการขอใส่ใจด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางของ SUM UP เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่พุฒินะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ